ข้าวกล่องตายายสาขาสองสวัสดีครับ ร้านข้าวกล่องตายายยี่สิบห้าบาท ถึงเงียบถึงเหงาก็ต้องสู้กันต่อไป จะได้มีรายได้นิดหน่อยยังดี รายได้เล็กน้อยเข้าบ้าน นี่แม่ค้าหมูมา ไก่ย่างข้าวเหนียวไก่ก็มา ไม่เงียบไม่เหงา อันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน อืม เสียงนกเสียงกา อันนี้เลข ให้เลข จับไม่ถูกเลขมันเยอะ เงียบๆเหงาๆสู้กันไป อนาคตน่าจะดีขึ้น นี่ก็เลข เก้าเจ็ด ข้างหลังสลับข้างหน้าข้างหน้าสลับข้างหลัง นี้หมอกไม่มีเมื่อวานหมอกตึมเลย อ่าสวัสดีทุกคนด้วยฝากติดตามด้วย กดไลค์กดแชร์แชร์ทั่วประเทศเลย ถึงไม่มีสาระ ก็กดไป <laughs> โอเคแค่สองนาทีพอ ยาวมากมันไร้สาระไม่มีคนดู <laughs> ไม่ปังช่องนี้ ช่องนี้ไม่ปัง อืม แม่อวยพรมาแล้วเดี๋ยวลงแป๊บหนึ่ง อันนี้แค่นี้ก่อน ฝากขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ